สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จัก เจ้าโปรแกรมที่ใช้สำหรับบันทึกหน้าจอโทรศัพท์นะครับ เจ้าโปรแกรมตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าโปรแกรม XRecorder นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง มาทดลองการใช้งานดูนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมเปิดโปรแกรม Gmail ขึ้นมาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู ประสิทธิภาพในการทำงานของ เจ้าโปรแกรมตัวเล็กตัวนี้กันนะครับว่า ไฟล์วิดีโอที่ ได้บันทึกออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะลองเปิดแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองมา เปิดในส่วนของตัวเว็บเบราว์เซอร์ดูนะครับ ตอนนี้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ลองเลื่อนขึ้นเลื่อนดูกันนะครับ ผมก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเร็วๆนะครับ นี่ครับผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเร็วมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าโปรแกรมตัวนี้นะครับจับภาพที่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับ จะมีการสั่นหรือว่า ภาพขาดหายไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิด ในส่วนของตัวแอป YouTube ดูนะครับ เราจะมาลองดูว่าเจ้าโปรแกรมนี้สามารถ เก็บ คลิปวิดีโอคลิปเคลื่อนไหวเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมก็เนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ ลองเปิด ในส่วนของช่องของผมเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมาเปิดไฟล์ดูสักหนึ่งไฟล์นะครับ แล้วเราให้เจ้าโปรแกรมตัวนี้ เก็บดูนะครับ ผมก็จะลอง เก็บในแนวนอนดูนะครับ เรายังไม่รู้นะครับว่าไฟล์วิดีโอที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ต้องไปติดตามชมพร้อมๆกันนี่แหละครับ นะครับ นี่นะครับโปรแกรม XRecorder ตัวนี้นะครับ เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ เป็นแอปฟรี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลองมาดูใน ด้านในของโปรแกรมกันดูนะครับ มีอะไรบ้าง เราก็เข้ามาที่ตัวการตั้งค่านะครับ นี่นะครับ การตั้งค่าก็คือ เราจะเห็นว่าในส่วนของมิตินะครับ เรา สามารถเลือกได้นะครับ คือ ความละเอียดนะครับ ก็มีตั้งแต่ 720 นะครับ แต่ตอนนี้ผมเลือกอยู่ที่ 1080 พิกเซลนะครับ คุณภาพเราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ นี่ครับ หรือแม้แต่ FPS เราก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะครับ การปรับก็สามารถปรับได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเหมือนกันนะครับ อัดเสียงก็สามารถอัดได้ เลือกตำแหน่งที่เก็บได้นะครับ สำหรับโหมดบันทึกเราก็สามารถ ตั้งได้นะครับ มีการนับถอยหลังก่อนเริ่มด้วย นะครับ มีเมนูให้เรา เลือกใช้แล้วก็มีเครื่องมือในการให้เรา ใช้เยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ลองไป ดาวน์โหลดได้จาก App Store นะครับ โปรแกรมชื่อ XRecorder เป็น โปรแกรมฟรีนะครับ ในส่วนของประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมกันนะครับว่า ประสิทธิภาพของเจ้าโปรแกรมตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ ยังไงก็ สนใจก็ลองเอามาใช้ดูนะครับ เนี่ยเราก็ปิดก่อนนะครับ นี่ครับปิดเข้ามาปุ๊บนี่ โปรแกรมก็สามารถ บันทึกอยู่เบื้องหลังได้นะครับ ผมเปิดกลับเข้ามาอีกทีนะครับ โปรแกรมก็ยังบันทึกอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเราลองมาปิดคลิปนี้ กันดูนะครับ แล้วก็เราไปดูประสิทธิภาพของการบันทึกไฟล์วิดีโอนะครับของโปรแกรม XRecorder ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมไม่รู้นะครับ ก็คือไปดูพร้อมกันในคลิป YouTube เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดขึ้นไปด้านบนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ